คุณก้าคะโครงการนี้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คนกวาดขยะแกไม่มีตาหรือไงฮะมานั่งกินขนมปังอะไรตรงนี้น้ำหน้าอย่างแกเนี่ยไม่เหมาะกับขนมปังแบบนี้หรอก ทำไม มองหน้าฉันทำไม อยากมีปัญหากับฉันหรือไง
ขอโทษนะคะคือว่าฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆค่ะ
ขอโทษเหรอ ขอโทษแล้วมันมีประโยชน์อะไรท้องทำไมไม่รู้จักอยู่บ้านไปฮะออกมาข้างนอกเนี่ยเกะกะคนอื่นเขาเปล่าๆท้องอยู่ทำอะไรก็ชักช้า เชิญไปกวาดขยะของแกได้แล้วไปสิ
คุณครับ ขนมปังของคุณถูกเหยียบเละจนกินต่อไม่ได้ อีกอย่างไม้กวาดของคุณดูเก่ามากเลยนะครับ เอางี้นะครับ ถ้าคุณไม่รังเกียจแล้วก็คุณเอาเงินนี้ไปซื้อของกินกับซื้อไม้กวาดใหม่นะครับ
ไม่นะคะคุณฉันจะรับเงินของคุณไม่ได้จริงๆนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ คุณรับไว้เถอะ อีกอย่างคุณก็ท้องอยู่ด้วย คุณต้องไปซื้อของดีกับของอร่อยกินนะครับ แล้วก็ซื้ออุปกรณ์ทำความสะอาดใหม่ด้วยนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณจริงๆค่ะ
นี่แก รับเงินคนอื่นเขาแบบเนี้ยหน้าไม่อายจริงๆเลยนะ ท้องโตขนาดนี้ละก็คงใกล้จะคลอดแล้วสินะ ฉันว่านะคนท้องแบบแกเนี่ยถ้าคลอดลูกออกมาแล้วฉันว่า ลูกของแกนี่ก็คงจะเหมือนแกสินะเป็นได้แค่คนกวาดขยะไปวันๆเชิญใช้ชีวิตอันไร้ประโยชน์อันไร้ค่าของแกไปซะ คุณก้าคะ คุณก้า คุณดูนี่สิคะฉันเอาเงินมาคืนให้คุณด้วยค่ะ นี่คุณกล้าตบฉันทำไมคะ ฉันยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะคะ
ตอบคุณทำไมงั้นเหรอ คุณพี่ท่านเมื่อกี้ชีวิตเขาก็น่าสงสารมากพออยู่แล้วนะ ถ้าเขาเลือกได้อะเขาท้องอยู่เขาคงไม่ออกมาทำงานแบบนี้หรอก ใช่ว่าคุณมีหน้าที่การงานที่ดีกว่าเขา คุณก็จะเหยียดคนอื่นได้แบบนี้นะ คนเราทุกคนล้วนมีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เท่าเทียมกันหมด คุณแม้แต่ขอโทษเขาสักคำยังไม่มี คุณยังเป็นรังแกเขาอีก คุณนี่ มีจิตใต้สำนึกอยู่บ้างไหมเนี่ย
คุณกล้าคะเขาก็แค่คนกวาดถนนที่ตัวเหม็นๆเองนะคะที่คุณกล้าตบหน้าฉันแบบนี้เพื่อปกป้องมันเนี่ยคิดว่าทำถูกต้องไหมคะสรุปแล้วสัญญานี่จะเซ็นอยู่ไหมคะ
ผมจะบอกอะไรคุณนะอาชีพอะไม่ได้แยกสูงต่ำมีแต่การกระทำของคนเท่านั้นแหละที่สามารถแบ่งแยกระดับว่าคนคนนั้นน่าเคารพมากแค่ไหน เกิดเป็นคนอะต้องหัดรู้จักเคารพคนอื่นบ้างนะตอนนี้คุณรีบไปขอโทษพี่คนนั้นเดี๋ยวนี้เลย
เขาก็แค่คนกวาดขยะที่ตัวเหม็นๆเองนะคะคุณกล้าจะไปสนใจมันทำไมนะคะคนแบบมันเนี่ยนะถ้าลูกมันคลอดออกมาแล้วก็คงจะเหมือนแม่มันนั่นแหละค่ะที่เป็นได้แค่คนกวาดขยะข้างทางทำไมคุณกล้าต้องให้ฉันไปขอโทษมันด้วยล่ะคะคนอย่างฉันเนี่ยไม่เคยขอโทษใครอยู่แล้วค่ะคุณกล้าจะให้ฉันไปขอโทษมันเหรอคะฝันไปเถอะค่ะ
คุณมีสิทธิ์อะไรไปตัดสินเขาแล้วนี่คุณไปว่าอะไรให้ลูกเขาทำไมเนี่ยผมไม่รู้หรอกนะว่าลูกเขาเกิดมาจะทำอาชีพอะไรหรือเป็นคนแบบไหนอะแต่ผมว่าลูกเขาอะต้องเป็นคนดีแน่นอนไม่เหมือนกับคุณที่ไม่มีจิตใต้สำนึกแล้วยังไร้ความเป็นคนอีก ถ้าวันนี้คุณไม่ขอโทษเขาแล้วก็ สัญญานี้เราก็ไม่ต้องคุยกันอีก
คุณกล้าคะคนมองเยอะแยะเต็มไปหมดแล้วคุณกล้าช่วยไว้หน้าฉันหน่อยได้ไหมคะไม่ให้ฉันไปขอโทษนางนั่นแล้วได้ไหมคะ
ไม่ได้ ยังไงวันนี้คุณก็ต้องไปขอโทษเขาเดี๋ยวนี้เลย
ได้ ถ้าวันนี้มีใครเข้าข้างคุณแค่คนเดียวอ่ะฉันจะยอมขอโทษผู้หญิงคนนั้นแถมจะกราบเท้าเขาสามครั้งแต่ถ้าไม่มีคุณต้องเซ็นสัญญานี้ให้ฉันซะแล้วก็ค่าใช้จ่ายของโครงการนี้คุณต้องจ่ายให้ฉันมาสองเท่า
ได้คุณไม่ขอโทษใช่ไหมผมจะบอกอะไรคุณนะการที่คุณเคารพคนอื่นน่ะก็เหมือนกับคุณเคารพตัวเองนั่นแหละคนอย่างคุณอ่ะนะไม่มีใครอยากทำงานด้วยหรอก คุณครับ ต้องขอโทษแทนเขาด้วยนะครับที่ทำกิริยาแบบนั้นใส่คุณขอโทษด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณ ฉันก็ชินกับเหตุการณ์แบบนี้แล้วค่ะ
คุณครับ คุณคงผ่านอะไรแบบนี้มาเยอะเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วว่าแต่ คุณมีความฝันเป็นของตัวเองไหมครับ
มีสิคะ คือว่าฉันอยากมีร้านอาหารเล็กๆของตัวเองค่ะ
นี่ครับ เงินก้อนนี้คุณรับไว้นะครับ เงินก้อนนี้ผมให้คุณเอาเงินไปลงทุนธุรกิจของตัวเองนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเจอปัญหาหรือว่ามีอะไรจะปรึกษามาหาผมได้ตลอดเลยนะครับ
ไม่นะคะคุณ เงินนี้มัน
คุณครับเงินก้อนนี้ผมไม่ได้ให้คุณฟรีๆนะครับถือว่าเป็นโอกาสที่ผมมอบให้คุณผมหวังว่าเงินก้อนนี้จะพลิกชีวิตคุณได้เลยนะครับ แต่ว่าคุณไม่ต้องคิดมากนะครับถ้าคุณมีแล้วคุณค่อยคืนให้ผมนะครับ วันนี้เป็นผมที่ยื่นมือมาช่วยเหลือคุณไม่แน่วันข้างหน้าอาจเป็นคุณที่ยื่นมือมาช่วยเหลือผมก็ได้นะครับชีวิตคนเราไม่มีอะไรแน่นอนอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ คุณเองก็สู้ๆนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ